คุ้มสุขเต็มสิบนะ แค่ชื่อนี่ก็คุ้มแล้วเห็นปะ
คุ้มมาก
เต็มสิบคือเต็มเลยอะเต็มไหมมันมีผลประโยชน์อะไรที่มันเต็มอะเต็มที่อะค่ะนะคะ
เต็มเต็มสิบ ค่ะ
ชื่อสิบทับห้านะคะ ตัวสิบทับห้าเนี่ยระยะเวลาสั้นค่ะ สั้นแค่เป็นการออมเงินนะคะ เก็บเงินหรือถ้าพูดในสายนักลงทุนนะคะ ก็ลงทุนแค่ห้าปี
อืม
ลงทุนนะคะแค่ห้าปีนะคะ แต่เขาจะมีความคุ้มครองให้สิบปีค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะ มันจึงเรียกชื่อว่า สิบทับห้านะคะ สิบทับห้า ระยะเวลาสั้นๆ เหมือนวันนี้พี่นิดหน่อยจะซื้อนะคะ หรือน้องตรีจะซื้อนะคะ ถ้าวันนี้เราอายุสักสี่สิบ เหมือนเราลงทุนแค่ห้าปี แต่เขาก็จะดูแลเราไปจนถึงอายุห้าสิบ
ค่ะ
ตอนนั้นเราอาจจะแบบไม่ ไม่ทำงานแล้วไม่ทำงานแล้วก็คือเราไปทำอย่างอื่นนะคะ
อืม
หรืออาจจะชิลๆอยากกินกินอยากเที่ยวเที่ยวอยากทำอะไรทำนะคะ
อืม
เรา เรามีอิสระทางด้านการเงินนะคะ ตรงนั้นนะคะ เรามาดูในเรื่องของ เนื่องจากว่าแบบประกันตัวนี้มันมีในเรื่องของ เอ่อ ผลประโยชน์ของมันนะคะ เราจะซื้อสินค้าอะไรสักตัวหนึ่งเนี่ย เราต้องดูผลประโยชน์เห็นด้วยไหมคะ เนาะ
ใช่
ผลประโยชน์ตัวนี้นะคะ ถ้าเราลงทุนไปปั๊บนะคะ ผลประโยชน์เขาจะจ่ายคืนทุกปีค่ะ ขอใช้ภาษาแบบง่ายๆนะคะ จ่ายคืนทุกปี ทุกปี ทุกปี
อืม
น้องตรีลงทุนมาหนึ่งแสน อาคเนย์
ให้ห้าพัน
ใช่ ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่เยอะ
ของหนึ่งแสน ใช่ เสียงสูงมากเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งแสน ถูกไหมคะ น้องตรีลงทุนหนึ่งล้าน ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าหมื่นอืม
ของหนึ่งล้าน ก็ทุกปี ทุกปีไหมคะ
ห้าหมื่น
อืมทุกปีทุกปี
อ่าดูดูเหมือนน้อยไหม
ได้ทุกปี
ห้าหมื่นอ่ะ ไม่น้อยนะ
เยอะนะคะ ได้ใช้เดือนละหกพัน
วันนี้มีหนึ่งล้านเข้าธนาคาร เข้าธนาคาร คิดตาม
อืม
เท่าไหร่จ๊ะ ดอกเบี้ย
ดอกเบี้ย ไอ อาร์ พี่บอกสองกว่าๆอ๋อดอกเบี้ยธนาคารไม่ถึงหนึ่งเลยตอนเนี้ย
ดอกเบี้ยธนาคาร
ไม่ถึงหนึ่งบาทเลยอ่า
อ่า แล้วประกาศออกมาแล้ว
ลดดอกเบี้ย
ใช่ ลดลงไปอีกจุดสองห้า ใช่ไหม ก็เท่ากับ ยี่สิบห้า สตางค์
อืม
แล้วอนาคตคะน้องตีจะลดอีกไหมคะ
ลดแน่เลย
ตอนนี้เหลือกระสุนอยู่สองเม็ดโอ้ยพูดเป็นกระสุนเพราะว่า
บางที่บางประเทศนี่ถ้าเราจะเอาเงินไปฝากนี่
ลดจากหนึ่งบาทใช่ไหม เป็นเจ็ดสิบห้า
ใช่
แล้วตอนนี้มายี่สิบห้า
ค่ะ ใช่
ตอนนี้เหลืออีกเท่าไหร่อ่ะ
แล้วต่อไปนี่เอาไปฝากเขาต้องต้องเสียค่าฝาก
ตอนนี้จุดห้าศูนย์
ใช่นะจริง
ใช่แต่ของเราเป็นไงคะ อนาคตเรายังยืนยัน
อ
การันืตี
ม
ใช่
ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์
ทุกปี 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 ทุกปีในที่นี้คือใช่ค่ะ
เงินคืน ได้เงินคืนห้าเปอร์เซ็นต์
ได้เงินคืน
ใช่
ลง หนึ่งแสนห้าพัน ลง หนึ่งล้านห้าหมื่น
ห้าหมื่นห้าหมื่นหารสิบสองก็ตกประมาณเดือนละเท่าไหร่คะพี่
สี่พันห้า
อ่
สี่พันห้า
อ่
า
อ่าสี่พันห้าก็โอเค
า เก็บรายเดือนได้ค่ะออม
นะได้ดอกเดือนละ
ค่ะ
รายเดือนได้ สามเดือนได้ หกเดือนได้ แล้วก็รายปีได้ ถ้ารายปีก็ห้าหมื่น
อืมก็สำหรับคนอายุเยอะก็เอาเป็นเหมือนเป็นแผนเกษียณก็ได้เหมือนกันนะ
ได
ใช่ค่ะ
คะ
วางแผนยามเกษียณได้เพราะว่ามันเป็นระยะเวลาสั้น
้ได้ และทุนประกัน
ใช่
ใช่และทุนประกันขั้นต่ำแค่ สามหมื่นเองอ่าเราไม่อาจต้องใช่
สามหมื่น ไม่ต้องสูง
อืม
ทุนประกันขั้นต่ำก็สามหมื่นบาทก็ซื้อได้แล้ว
อื ม
ใช่
จ่ายรายเดือนก็ได้
นะคะ
ใช่ค่ะ
เอออันนี้ได้ได้ถึงรายสามเดือน อันนี้ราย
รายสามเดือน
อันนี้อันนี้รายเดือนไม่มี
เดือนไม่ได้อ่าอ่าโทษ
อ๋อ
ค่ะแต่ว่าค่า
ทีโทษที ราย
อ๋อ
เฉลี่ย
ปีรายหกเดือนรายสามเดือนใช่
ค่ะ
ค่าเฉลี่ยของต่อเดือนนะคะสมมุติวันนี้พี่นิดหน่อยซื้อทุนแสนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยนะคะ เบี้ยครึ่งหนึ่งของทุน
ใช
อ๋อ่
เวลาจำง่ายๆ ครึ่งหนึ่งของทุนทุนแสนหนึ่งเราก็ลงแค่ห้าหมื่น
ก็คือถ้าทุน ห้าหมื่นอืม
ใช่ ลงห้าหมื่น เรา เราเฉลี่ย ถ้าสมมุติเราเฉลี่ยของเราเองนะคะสิบสองเดือน
ค่ะ
ตกเหมือนเราเอาเงินหยอดกระปุกอะ สี่พันห้า
ค่ะ
บางทีเรา สี่พันห้าร้อย เราก็ซื้ออะไรก็ไม่รู้เนาะ
อืม
<laughs> ซื้อสเปะสปะนะ เดือนเดือนหนึ่งหลายหมื่นมากเลยเนี่ย เราก็แบ่งมา สี่พันห้าร้อย
อืมอืม
นะคะ ตรงนี้แต่เก็บแค่ห้าปี
ค่ะอันนี้จุดเด่นเหมือนแบบว่าฝากเงินแล้วมีทุนประกันให้ด้วยนะคะ
นะคะ ลงทุนห้าปี
ใช
ใช
บาง่ที่จะเหมือนฝากเท่าไหร่ก็ได้ทุนเท่านั้นแต่ว่าของอาคเนนี่
่ ใช่ ได้ทุนอีกเท่าหนึ่งเลย
ฝาก ฝากห้าหมื่นได้ทุนหนึ่งแสน
แสนใช่
ใช่ เป็น
อ่า
อืม
จุดเด่น
เดี๋ยวยก
จุด
นะคะ
ลองยกตัวอย่างตัว
เด่น
อืมก็อย่างตัวอย่างนะคะ
นี้เลย
หนึ่งแสนเห็นไหมคะ
ค่ะ
ทุนสองแสน
อ่า อ่า ทุนสองแสนลงหนึ่งแสนใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเก็บห้าปี เก็บห้าปีก็เป็นเงินห้าแสน
ห้าปีห้าแสน
ใช่ แล้วทุกปีก็มีเงินคืน เงินคืน เงินคืนนะคะ
ค่ะ
ปีละหมื่น
ปีละห้าเปอร์เซ็นต์ของหนึ่งแสน
สองแสน
ก็คือ
อ่า ของสองแสนก็ได้เท่าไหร่
อ่า อ่าได้ปีละหมื่น
ได้ปีละหมื่นอ่า
สิบก้อนก็หนึ่งแสนบาทใช
หนึ่งแสนได้สิบ ได้ห่นึ่งแสน
หนึ่งแสนครบกำหนดได้หกแสน
อ่า เงินฝากหนึ่งแสนได้เงินคืนหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
ถูกไหมคะเพราะว่าทุนสองแสนนะ
เหมือนเราเก็บ เราเก็บเท่าไหร่
อ๋อทุนสองแสน
อ่า
เราเก็บเท่าไหร่ เราได้ห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินที่เก็บ
ใช่
อ๋
อ่า
อืม
อ
งั้นคิดง่ายๆตอนนี้เราออมเงินหนึ่งแสนบาท
ค่ะ
มีเงินคืนหนึ่งหมื่นบาท
อืม
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทเลยนะคะ
สองแสน
ไม่ไม่ทุนสองแสนแต่เรา
ทุนสองแสน
อ๋อ
ออมแค่แสน
แต่เราออม
อ๋ออ๋อ
เดียวไง
ออมแสนเดียว
ออมแสนเดียว
อ่า
อ่า
ได้ต้องหนึ่งหมื่นเลย
ใช่แต่ถ้าตายได้สองแสนนะคะ
ใช่ ถ้าเสียชีวิต
อ่าถ้าบายบายโลกนี้อืมเห็นไหมคะ
เออ
อืม
แสนหนึ่งได้หมื่นหนึ่งเลยนะ
หนึ่งแสนได้หนึ่งหมื่นเลยไม่ใช่ห้าพันนะคะได้หนึ่งหมื่นเลย
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราลงเงินเท่าไหร่ไงคะ
อืม ทุน
เราลงเงินเท่าไหร่
ใช
แต่ทุนอ่ะมันเบิ้ลขึ้นมา
่
เบิ้ลเบิ้ลสองเท่าอ๋อ
เท่าหนึ่ง แต่เราดูที่การลงเงิน
ใช่ค่ะ อ่
ค่ะ
อ่า แต่เงินคืนเนี่ย
า
มันคืนจากทุน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทุนสองแสน ห้าเปอร์เซ็นต์ของสองแสนก็หนึ่ง
หนึ่งหมื่น
โอ้ยอย่างนี้ก็เยอะมากเลยนะคะ
แต่จริงๆเราลงแสนหนึ่งนะ
ถ้าล้านหนึ่งเราก็ได้คืนหนึ่งแสน
อืมถ้าล้านหนึ่ง หนึ่งแสนก็ได้เดือนละประมาณเกือบหนึ่งหมื่นเลยนะคะ
ใช่แต่ว่าทุนคุ้มครองสองแสน
โอ
เห็นไหมเห็นไหมคะ
้ในนี้เหมาะสำหรับคนอายุเยอะๆทำเป็นแผนเกษียณได้
ได้
เหมาะกับทุกคนค่ะ
เลย เหมาะกับทุกคนเลย
เหมาะเลยใช่
ทำ
เพราะอายุที่รับอยู่ระหว่าง
ค่ะ
สามสิบวันหกสิบห้าปี
สามสิบวันเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
แต่ทำไมของสองสี่แปดเก้าถึงหกสิบสี่ปีใช่ไหม
นะ
ใช่ค่ะ มีระยะเวลาตาม
นิด
คำนวณ
เงื่อนไข
หนึ่ง
ไม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ตามนักคณิตศาสตร์ประกันภัยที่
นะคะ
ค่ะ
เขาคำนวณออกมา
อ่า ยังไม่
นะคะ
อืม
พอครบสัญญาด้วยค่ะอาจารย์
ตรงนี้อืม ครบสัญญามีเงินอีกหนึ่งก้อน
อ่า
สองร้อยห้าสิบ
จากที่เราลงทุนไปใช่ไหมคะ เราได้ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คืนนะคะ อนาคตก็การันตี
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ครบปีที่สิบค่ะ ได้ ส องร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุนหนึ่งแสนรับสองแสนห้าทุนสองแสนรับเท่าไหร่นะคะน้องตี
อืม
ห้าแสน
ห้าแสน
อ่ามันก็เบิ้ลเนาะเป็นเหมือนสองเด้ง
สองเด้ง
คือรับรวมแล้วเนี่ยคือสามร้อย
ค่ะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่สามร้อยเปอร์เซ็นต์ของทุน
อืม
อ่า
ประกันทุนลงทุนประกันเนี่ยอยู่ที่สองแสนสามร้อยเปอร์เซ็นต์ก็
เท่าไหร่คะ
ก็
คิดไม่ออก
<laughs> เอาไปเหมือนลูกค้า
สองแสนสามร้อยเปอร์เซ็นต์ก็หกแสนเ
สามสองหก
โอ้หกแสนอ๋อโอเคโอเคหกแสน
ลยเออจากตารางนี้เราได้หกแสนเลย
ทำให้มึนๆงงๆเซ็นแอปค่ะ
งง เซ็นแอปค่ะ
งั้นเซ็นเลยถ้าถ้างงๆแบบนี้เซ็นเลยค่ะ
ง
<laughs> ก็
ง
ดีดีเพราะว่าเรา
งั้นมันกำลังคำนวณ
กำลังคิดเงิน
คำนวณอยู่
รายเดือนอยู่
ล้านอยู่อ่
นี่แสดงว่า
ว่า
า
แสดงว่ากำลังคิดก่อนใช่ไหมว่าจะ
ว่าถ้าสมมติคนเกษียณเออจะ
เราคิดเงิน
เท่าไหร่
ต้อง
ล้าน
อืม
ว่าเงินจะต้องลงเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
อืม
ใช่นะคะ
เหมือนเราเตรียมเก็บเงินไว้ยามเกษียณเนาะ
นี่เลยมีคนถามมาเลย
อืม
รอสิบปี
ค่ะว่ารับอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะอาจารย์
อ่าสามสิบวันจ้า
ถึงหกสิบห้าปี
ถึงหกสิบห้าเลย
โอ้นะ
เลย
ค่ะ
คะยังทัน
อ่าอยู่ในช่วงอายุระหว่างนี้ซื้อได้เลยนะคะ
ไอ
ซื้อได้เบี้ยเท่ากันทุกอายุเลย
ทุกอายุเลยค่ะ
อ๋อไม่ต้องตรวจสุขภาพด้วย
ทุกอา อ่า
ใช่ค่ะ
ซื้อได้สูงสุดสามล้าน
นะคะ อ่าใช่แล้วค่ะก็แต่อันนี้แล้วแต่อายุนะคะก็คืออย่างถ้าสมมติอายุไม่เกินห้าสิบห้าปีอย่างเงี้ยค่ะก็เราสามารถซื้อได้ประมาณทุนล้านหนึ่งโดยที่ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ
ใช่ ต่อหนึ่งกรมธรรม์
อืม
เลยแต่เป็นอายุนะคะ
เอ๊ะรู้สึกว่าซื้อได้สูงสุดสามล้านนะคะหรือว่าได้มากกว่า
อ่าตอนนี้หนึ่งล้านก่อนแต่ถ้าสามล้านนี่คือรวมทุกเอ่อ
อ๋อ
สามสิบอ่านะคะหนึ่งล้านหนึ่ง
ก็คือจะแผนละหนึ่งล้าน
อ่ะแป๊บหนึ่งนะคะหนึ่งล้านเนี่ยไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพแต่ถ้า
ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ
อ๋อ
สามล้านก็คือ
ก็ไปดูว่าอายุเท่าไหร่นะคะก็อาจจะต้องตอบคำถาม
ใช่
ซื้อได้ได้มากกว่าสาม
สุขภาพ
อาจจะต้อง
ล้านไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เท่าไหร่ก็ได้
แต่อาจจะต้องตรวจสุขภาพ
สิบล้านก็ได้ค่ะ
อ๋อ
อาจจะต้องตรวจสุขภาพเท่านั้นแต่คือในหนึ่งล้านแรกนะคะไม่ต้องตอบ
ไม่ต้องตรวจคำถาม
คำถาม
คำถามสุขภาพ
สุขภาพ
สุขภาพ
เลยใช่นะคะแต่ว่าเขาก็อาจจะมีข้อข้อรายละเอียดภายใต้ระเบียบนิดนึงว่าถ้ามีโรคประจำตัวอยู่เคยถูกปฏิเสธ
อืม
อาจจะ
ที่ไหน
เราก็
ต้อง
มาบ้าง
ต้องให้ข้อมูลนะคะ
ใช่นิด
อืม
เกี่ยวกับ
นึงนะคะ
ประวัติของผู้เอาประกันนะคะในใบคำขอ
อ่า ค่ะ
อื
อ่า
ม
นะแต่ว่าถ้าอยากซื้อมากกว่าสามล้านได้นะคะอาจจะต้องมีตรวจสุขภาพบ้างก็ตาม
มีนะคะมีสมาชิก
ระเบียบ
มีค่ะมีซื้อได้ค่ะ
เคยซื้อสิบล้าน
ได้เลยได้เลยยินดี
อ่าได้ค่ะได้เราก็ไปดูว่าในในในทุนที่สิบล้านต้องตรวจอะไร
วันนี้ถ้าสิบล้านให้อะไรดีคะตัวนี้ตัวนี้
ไม่ได้
ต้องเปลี่ยนของ
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
<laughs> นาน
เป็นกระเป็นกระเป๋าใช่ไหมคะ
น่าได้อ่า
แล้ว ไอ ไออาร์ สูงถึงสองจุดห้าหก
ใช่แล
สองจุด้ห้าหกเลย
วอัตราผลตอบแทนเรา
ใช่ค่ะ
สองจุดห้าหก เราจัดเป็นอันดับสองนะคะเอื้องของประเทศเลยนะคะ
ของประเทศ
โอ้ของประเทศเลย
ในแบบออมทรัพย์
ในแบบออมทรัพย์ตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ระยะสั้นคือตัวสิบทับห้า
ก็คือของอ่าอาคเนย์แบบสั้นเนี่ยอันเนี้ยผลตอบแทนสูงสุดแล้วใช่ไหมคะที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาเอามาเสนอท่านผู้ชมในวันนี้
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
สิบทับห้า
ใช่
น่าสนใจมากเลย
ข้อดีข้อดีคือถ้าเป็นระยะสั้น ตัวอื่นๆที่ไม่ใช่ สิบทับห้า ตัวเนี้ยค่ะ ก็คือเบี้ยมักจะเท่าทุนประกันใช่ไหม
ใช่เออปกติที่
อืม
อ่า
เคย
อืม
แบบตัวสั้นๆพวกเนี้ย
ใช่ที่เคยผ่านตาค่ะมันจะส่วนใหญ่จะเป็นแสนกับ
สังเกตใช่ไหมเราจะเห็นแสนกับแสนใช่ไหมคะ
ทุน
แสนแล้วก็เงินคืนห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ ใช
อะไรอย่างนั้น
อัน่นี้มันก็เลยเหมือนแบบโอ้เบิ้ลเลยเบิ้ล
ใช่ นอกจากคือนอกจากได้
มันครึ่งหนึ่ง มันครึ่งหนึ่งของทุน
ได้ความคุ้มครองที่สูงใน
ให้ความคุ้มครองด้วยไม่ต้องตรวจสุขภาพด้วย
ในหมวดของออมทรัพย์ระยะสั้นด้วยกันด้วยใช่
อื ม
นะคะ
โอเคเนาะ
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำทุนแสนก็ได้ ทุนสามหมื่นก็สามารถออมได้แล้ว
ทุนสามหมื่นก็เบี้ยก็หมื่นห้า
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
หรือจะเป็นรายหกเดือนหรือรายสามเดือนก็ยังได้ใช่ไหมคะ
ก็ยังได้นะคะสำหรับไปลดหย่อนภาษีก็ได้
เริ่มต้นออมตอนนี้ใช่เลย งั้นมีมีตายะตารางตัวอย่างลดหย่อนภาษีมาให้ดูด้วยอ่
มี มีตาราง
อ่า ลองดู
อ๋อ
านะคะ
นะ นี่ค่ะ
ใช่เลย
นี่
นี่
เห็นไหมคะ
ลดหย่อนภาษีได้ด้วย
เราลงทุนไปเท่าไหร่ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วตัวนี้ก็ ก็เหมือนกับตัวที่แล้วก็คือ สองสี่แปดเก้า อาร์ คือสามารถนำเบี้ยที่ชำระนะคะ เบี้ยจริงอะค่ะที่ชำระนะคะ
ค่ะ
มาลดหย่อนภาษีได้ก็คือในแสนแรก
อืม ค่ะ
ในหนึ่งแสนแรก จากผลประโยชน์เมื่อกี้นี้ที่บอกว่าได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ การันตีอยู่แล้ว ก็มาดูที่ฐานภาษี
ค่ะ อืม
เพราะเราเอาไปลดหย่อนภาษีถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
พอฐานภาษีแต่ละท่านไม่เท่ากัน ตรงนี้ได้กลับคืนมาอีก
อ๋อนอกจากได้เงินคืนได้ภาษี
อย่างฐานภาษีพี่อนนเนี่ยอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมดีมากๆเลย
ได้กลับคืนมาอีก ตามระยะเวลาที่ ที่เราส่งเบี้ยเราออม
ออมไว้
เราชำระเบี้ย
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้กลับคืนมาอีก
อ่า
แสดงว่าเหมือน
อืม
ห้าพัน เราก็บวกตรงนี้เข้าไปอีก ผลประโยชน์มันก็ทวีคูณมากขึ้นอีก
ค่ะ อ
ใช่
อ่
นะคะ
ื
า เห็นไหม
ม
ปีที่แล้วเสียภาษีฐาน
คะ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะพี่ตรีอ่า
ฐาน ฐาน ฐานเท่าไหร่คะ
<laughs> ถ้าฐาน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ค่ะ แม็กซ์สุดเลยเห็นไหมคะ
อ่า
คุณตรีก็จะได้เงินคืนมาอีก ใช่ไหมคะ
เจ็ดแสน
ใช่ ได้ผลประโยชน์ทางภาษีคืนมาอีก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
อันนั้นคือรวมผลประโยชน์กับตัว
ใช่
อืมอันนี้
ค่ะ
ตัวของแบบเขา
นี่ถ้า สำหรับคนที่ต้องการลดหย่อนภาษีนี่ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ
เหมาะเลยใช่ใช่
ไม่ได้ค่ะ ต้อง
ไม่มี
ค่ะ
ซื้อค่ะ
เหตุผลที่จะไม่ซื้อ
ไม่ไม่
ใช่
ไม่มี ไม่มีข้อจำกัดในการไม่ซื้อ
ไม่มีเหตุผล ใช่นึกไม่ออกเลยว่าทำไมถึ
ใช่นะคะ
<laughs> ต้องซื้อ
งไม่ซื้อนะคะเนี่ย
ใช่ คุ้มครองก็สูงด้วย ผลประโยชน์ก็มีทุกปีให้ไออาร์อาร์ตอบแทนก็สูง
ใช่ได้เงินคืนไอ อาร์ ก็สูงได้ทุนชีวิตด้วย
อืม
ใช่แล้วค่ะ
อืม
เซ็นตรงนี้เลยไหมคะ <laughs> อ่าเนาะท้าทายยังไงดี
เดี๋ยวเซ็นมาสิบล้านทำไงเนี่ย
ตัวนี้มันจะมีตัวนี้ค่ะ น่ารักมากเลยเหมาะกับ
ไหนคะคืออะไร
กล่องข้าว
ช่วงโควิดเลยค่ะเป็นกล่องข้าวมีตะเกียบด้วย
อ่า โอเค
อันนี้ให้ให้คนที่ส่ง
ใช่ ส่งตัวนี้ดีไหมคะ
ส่งตัวนี้อ่ะ
สิบทับห้า
สิบทับห้านะคะถ้ามีท่านผู้ชมนะคะส่งงานนะคะภายในเดือนนี้นะคะรับกล่องข้าวไปเลยนะคะจาก
อ่า
ส่ง
อาคเนย์
ใช
ส่งงานเท่า
ประกันชีวิต
่
ไหร่ก็ได้รับ
ส่งเท่า
นี่น่า
เลยอุ้ย
ไหร่ก็ได้นะคะ
ใช่
ใจดีเนาะ
ใจดี
ใช่เปิด
เดี๋ยวเขาส่งมาสามหมื่น
เราเราสามารถเปิดได้สองชั้น
ได้
เป็นเหมือนปิ่นโตเลยนะคะ แล้วก็มีตะเกียบด้วยพกพาได้ เหมาะกับช่วงโควิดช่วงนี้เลยอ่า
เข้าเว็บได้ใช่ไหมคะ
เข้าเว็บได้ด้วยเหรอ
ได้นะ เป็นพลาสติกอย่างดี
ใช่แล้ว น่ารักกิ๊บกิ๊บ